ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้นะคะ ทีมงานอีสานนครศิลป์นะคะ เราก็เดินทางมาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะคะเมื่อนี้เราพบพ้อกันค่ะพี่น้องค่ะที่ งานบุญประเพณีกระทูบนะคะหนองบัวแดงค่ะ ทีมคอนวอยเฮาทีมพอกองนะคะ ติดตั้งเวทีก็เดินทางมาถึงกำลังติดตั้งนะคะ เราเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ พี่น้องระยะทางร่วมห้าร้อยกว่ากิโลเมตรนะคะ ทีมงานก็ต้องฟ้าวเนาะพี่น้องมาถึงก็รีบนะคะ ติดตั้งเวทีนะคะ เพื่อให้ทันการแสดงในช่วงตอนเย็นนี้นะคะ พี่น้องมาเบิงมาให้กำลังใจได้เลยเนาะค่ะ ทันแน่นอนนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายนิดๆนะคะ นี่ทีมเฮา เก่งอยู่แล้วนะคะ
แกไอติมแล้ว
นี่ค่ะ กำลังติดตั้งพี่น้อง
ไอติมแล้วก็เห็นมันบอกเลย
ท่ามกลางแสงแดดนะคะ อันนี้ก็กำลัง กำลังวางอยู่เนาะพี่น้องกำลังวางวางแบบอยู่ค่ะ เพราะว่าปีนี้เรามีอ่าไฮดรอลิกนะคะ นี่ก็ต้องเอาไฮดรอลิกเป็นศูนย์กลางนะคะ ในการตั้ง แล้วก็ค่อยเอาเวทีส่วนอื่นๆนะคะ มาประกอบ ต่อกันนะคะเนี่ย ตอนนี้รถก็ติดลมค่ะพี่น้องรถศิลปินนะคะ จำล้อเลยตอนนี้ <laughs> คือมันยุบ ไม่กำลังใจได้นะคะ อ่าแล้วก็พี่น้องแฟนคลับนะคะ เอฟ ซี ที่ ไม่สามารถมาชมได้ก็รอชมไลฟ์สดได้เลยนะคะ คืนนี้ไลฟ์สดชมฟรีนะคะ ผ่านแฟนเพจหมอลำอีสานนครศิลป์โดยทีมไลฟ์เถิงนะคะ พี่น้องผู้ใดที่อยากสนับสนุนก็สามารถโอนมาได้นะคะ ที่ เลขบัญชีนะคะของบริษัทไว้ได้เลยเดี๋ยวแอดมินปักหมุดไว้ให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับอีสานนครศิลป์นะคะแล้วกับพี่น้องชาวชัยภูมินะคะยังจังใดกะอย่าลืมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับหมอลำอีสานนครศิลป์ของเราในค่ำคืนนี้นะคะจะหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะขนคาราวานนะคะ ผลงานการแสดงใหม่นะคะ มาฝากมาตอนพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะโซนที่อยู่ใกล้นะคะ ก็มาให้กำลังใจได้ทีมงานเราก็เตรียมพร้อมนะคะนี่ตอนนี้กำลังติดตั้งเวทีอยู่ค่ะพี่น้อง หรือว่าอยากสนับสนุนทีมงานก็ทักเข้ามาที่แฟนเพจได้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะคะ ในค่ำคืนนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าโครงเวทีนะคะ เอาไว้เลี้ยงไว้เนาะพี่น้องคะสักครู่ก็จะ ติดตั้งนะคะ ให้เสร็จทันนะคะ ช่วงตอนเย็นนะคะแล้วก็จะได้เซตระบบต่อไม่ว่าจะเป็นฉากไฟจอเครื่องเสียงนะคะพบพอกันค่ะลานตรงนี้ก็กว้างนะคะ สามารถมาปูสาดจับจองพื้นที่ก่อนได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบริเวณนางหนาหานเนาะค่ะ <laughs> เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมหมอลำอีสานนครศิลป์ค่ะ คืนนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะนี่ สำหรับสถานที่จัดงานนะคะ
ถังน้ำมาเนี่ยเพื่อนน้ำมาเปลี่ยน ถังน้ำเปล่าไหน